สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนครับ รายการ I Love Math นะครับ EP ที่ 41 ครับ วันนี้จะมาสอนโจทย์ปัญหานะครับ เกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับผมเป็นตอนที่ 2 นะ เราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับผม ข้อแรกของวันนี้นะครับ เป็นการทบทวนก่อนเนาะอ่านโจทย์พร้อมกันนะครับสระว่ายน้ำครับเป็นรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ยาวด้านละ 400 เซนติเมตรนะครับ วัดโดยรอบสระน้ำนะครับ รูปแปดเหลี่ยมด้านเท่านี้จะยาวทั้งหมดกี่เมตรนะครับ โจทย์ให้ข้อมูลเรามานะครับว่าเป็นรูปแปดเหลี่ยมที่ยาวด้านละ 400 เซนนะครับ แล้วก็โจทย์ถามว่า ไอความยาวรอบรูปของสระว่ายน้ำเนี่ยกี่เมตรนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยด้วยเพราะว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาเป็นเซนแล้วก็โจทย์ถามเป็นเมตรนะครับ ก่อนอื่นเลยวาดรูปสระน้ำขึ้นมาก่อนนะครับ สระน้ำอันนี้เป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับที่ยาวด้านละ 400 เซนติเมตรนะครับ 400 เซนติเมตรก็คือ 4 เมตรนั่นเองนะครับ เพราะว่า 100 นะครับ 100 เซนเท่ากับ 1 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว 400 เซนติเมตรก็เอา 400 หาร 100 ก็เท่ากับ 4 เมตรนั่นเองนะครับ ตรงนี้คือ 4 เมตรเนาะ เปลี่ยนโจทย์ได้นะครับ แต่ละด้านของสระว่ายน้ำคือ 4 เมตรนะครับ และสระว่ายน้ำนะครับ มันมีทั้งหมด 8 ด้าน เพราะว่าเป็นรูปแปดเหลี่ยมใช่ไหมครับ วิธีการทำของเราก็คือนะครับ ความยาวรอบรูปเท่ากับนะครับ สระว่ายน้ำเป็นรูปแปดเหลี่ยมมี 8 ด้านยาวเท่ากันหมดเนาะก็ 8 มาคูณกับด้านละ 4 ได้เลยนะครับ8คูณ4ได้เท่ากับ 32 นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นเมตรนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคำตอบก็คือวัดความยาวโดยรอบสระน้ำรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่านี้นะครับ จะยาวทั้งหมด 32 เมตรนั่นเองนะครับ มาดูโจทย์ข้อถัดมานะครับ อารัมนะครับรับจ้างทำรั้วรอบที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ ซึ่งมีฐานซึ่งมีด้านที่อยู่ติดกันนะครับ ยาว 40 และก็ 60 เมตรนะครับ ถ้าอารัมนะครับคิดค่าจ้างทำรั้วเมตรละ 150 บาทนะครับ เขาจะได้รับค่าจ้างเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ข้อนี้นะครับโจทย์ให้ข้อมูลเรามาว่านะครับ มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวคุณครูก็ขึ้นสี่เหลี่ยมรูปว่าวมานะครับ สี่เหลี่ยมรูปว่าวมันจะมีลักษณะก็คือจะมีด้านที่อยู่ติดกัน มันจะยาวเท่ากันใช่ไหมครับ ซึ่งคุณครูก็วาดรูปเป็นสีสีไว้ให้แล้ว สีน้ำเงินยาวเท่ากันเนาะ คุณครูให้มันเป็น 40 เมตรละกันนะครับ 40 เมตร 2 อันเลยนะครับ สีน้ำเงินแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ ด้านที่อยู่ติดกันอีกคู่หนึ่งยาว 60 นะครับ ก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับ 60 เมตรนะครับ ตัว M ก็คือเมตรนะครับ เป็นคู่ที่2นะครับคู่ที่2ยาว ไอ้สีเขียวยาวด้านละ60 เมตรนะครับ โจทย์ถามว่า อารัมคิดค่าจ้างทำรั้วนะครับเมตรละ150 บาทเขาจะได้รับค่าจ้างเท่าไหร่ใช่ไหมครับก่อนอื่นเลยนะครับหาก่อนว่ารั้วรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยยาวเท่าไหร่ก็คือหาความยาวรอบรูปนั่นเองนะครับ ความยาวนะครับ รอบรูป สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับนักเรียนก็เอาทั้ง4ด้านมาบวกรวมกันนะครับ40บวก40บวก60บวก60นะครับ มันจะได้เท่ากับ200 เมตรพอดีนะครับ200 เมตรพอดีแต่ว่าข้อนี้โจทย์ไม่ได้ถามว่ามันกี่เมตรโจทย์ถามว่าจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่ใช่ไหมครับตก1เมตรเขาได้150 บาทเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาจะได้ค่าจ้างยังไงเราก็เอา150นะครับบาทมาคูณกับจำนวนเมตรได้เลยนะครับ ได้ค่าจ้างนะครับ เท่ากับเอา150 บาทนะครับมาคูณจำนวนเมตรที่เป็นพื้นที่ที่ดินรูปว่าวนี้เลยก็คือ200 เมตรนะครับ150คูณ200ก็ได้เท่ากับ 30,000 นะครับ 30,000 นะครับ บาทนั่นเองนะครับ สรุปคำตอบนะครับ อารัมจะได้รับค่าจ้างในการทำรั้วของที่ดินนี้นะครับ 30,000 บาทนั่นเองนะครับ โจทย์ข้อถัดมานะครับ พื้นโต๊ะตัวหนึ่งนะครับเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่านะครับยาวด้านละ 0.8 เมตรนะครับธีระต้องการติดแผ่นยางกันกระแทกรอบขอบโต๊ะนะครับธีระต้องเตรียมแผ่นยางกันกระแทกอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับ คุณครูก็ขึ้นรูปมาเป็น แผ่นไม้รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าได้เลยนะครับตอนนี้ ซึ่งแต่ละด้านนะครับมันมี5ด้านใช่ไหมห้าเหลี่ยมมี5ด้านนะครับยาวด้านละ 0.8 เมตรนะครับ มีทั้งหมด5ด้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถ เอายางมาแปะตามขอบไม้นี้ได้เลยนะครับ เอายางมาแปะตามขอบไม้เส้นสีแดงนะครับก็เปรียบเสมือนความยาวรอบรูปนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ให้เราหาความยาวรอบรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ความยาวรอบรูปห้าเหลี่ยมนะครับ เท่ากับนะครับ มันยาวเท่ากันหมด5ด้านเลยแล้วก็เอา5นะครับมาคูณกับแต่ละด้านซึ่งแต่ละด้านมันคือ 0.8 เมตรนะครับ เราก็เอา5คูณ 0.8 นะครับมันจะได้เท่ากับ5คูณ8ได้40ใช่ไหมล่ะเขียน40ไปก่อนแล้วก็ 0.8 มันทศนิยม1ตำแหน่งเราก็เลยต้องทำให้มันเป็น1ตำแหน่งด้วย มันก็ได้ 4.0 นั่นเองนะครับ 4.0 เมตรนะครับ 4.0 เมตรหรือ4เมตรเฉยๆนั่นแหละนะครับ หรือ4เมตรนะครับ คำตอบก็คือเขาจะใช้ยางกันกระแทกนะครับมา พันรอบขอบไม้ห้าเหลี่ยมเนี่ยก็คือ4เมตรนั่นเองนะครับอย่างน้อย4เมตรครับผม มาถึงข้อสุดท้ายกันบ้างนะครับข้อนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงนะมาเริ่มดูโจทย์กันเลยนะครับ ช่างปูนนะครับตัดเส้นทองเหลืองเพื่อทำเป็นเส้นแบ่งแนวลายหินขัดนะครับดังรูปเลยนะครับซึ่งแบ่งเป็นเส้นแนวแต่ละเส้นยาว25เซนติเมตรนะครับช่างปูนต้องเตรียมเส้นทองเหลืองอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับ ประมาณว่าโจทย์อยากจะรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะทำรูปที่คุณครูขึ้นมาเนี่ยด้วยเส้นทองเหลืองเขาจะใช้เส้นทองเหลืองยาวทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ไอ้รูปนี้นะครับเขาจะเอาทองเหลืองมาดัดดัดดัดนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปนี้ขึ้นมานะครับแต่ละด้านนะครับมันจะยาว25เซนใช่ไหม ตอนนี้คุณครูขอวัดขอบรอบนอกก่อนละกันนะครับขอบรอบนอกมีทั้งหมดกี่ด้านมานับกันนะครับเอาตรงกลางก่อนเลยข้างบน ตรงนี้1ด้านแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ ขอบนอกสุดมีทั้งหมด12ด้านนะครับแต่ละด้านมันยาวเท่ากันหมดอยู่แล้วเนาะ คุณครูก็จะหานะครับความยาวขอบนอกสุด ความยาวรอบนอกแล้วกัน ความยาวรอบนอกที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ เท่ากับนะครับเมื่อกี้เรานับได้12ด้านก็นำ12มาได้เลยนะครับคูณกับ25นั่นเองนะครับ เพราะว่าแต่ละด้านมันยาว25ก็เลยคูณด้วย25นะครับ มี12ด้านนะครับ12คูณ25ได้เท่าไหร่มาตั้งทดนะครับตั้งทด25คูณ12นะครับ2 50ใส่0ทด1 2 2 4ทด1เป็น5เติม0ไปก่อน1คูณ5ได้5นะครับ1คูณ2ได้2นะครับ มันจะได้เท่ากับ300พอดีเลยนะครับ ขอบรอบนอกนะครับเราจะได้ทั้งหมด300นะครับเซนติเมตรนะครับ เมื่อเราหาขอบรอบนอกเสร็จแล้วใช่ไหมข้อนี้เขาไม่ได้ให้หาแค่ขอบรอบนอกนะครับเขาให้หาว่าเขาจะสามารถเอามาทำเป็นรูปนี้ได้ยังไงบ้างนะครับไปดูขอบรอบในบ้างนะครับขอบรอบในมันเป็นรูปอะไรนะครับ มานับพร้อมกันนะครับ1 2 3 4 5 6ขอบรอบในเป็นรูปหกเหลี่ยมแต่ละด้านก็ยาว25เซนเหมือนกันนะครับ ความยาวนะครับ รอบในนะครับ จะได้เท่ากับนะครับเมื่อกี้เรานับได้6ด้านใช่ไหมก็นับ6มาคูณกับ25นะครับ เพราะว่า25มันคือความยาวแต่ละด้านนะครับ มีทั้งหมด6ด้านเนาะ6คูณ25ได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย150นะครับ150เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ยังไม่จบนะครับข้อนี้ยังมีข้อมูลที่ต้องคิดอีกนะครับตรงไหนล่ะมาดูกันนะครับเราได้ขอบนอกขอบในแล้วใช่ไหมอย่าลืมนะครับว่ามันมีรูปสี่เหลี่ยมด้วยสี่เหลี่ยมสีเขียวเห็นไหมครับ เรายังไม่ได้วัดนะครับเส้นที่คุณครูหยึกหยักที่เป็นลายสีม่วงนี้เลยนะครับมานับกันว่าหยึกหยักสีม่วงมีทั้งหมดกี่อันนะครับ1 2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับอันนี้ครูขอเรียกว่าขอบกลางแล้วกันนะครับความยาวรอบกลางเนาะ ความยาวกลางรอบกลางนะครับก็คือเส้นสีม่วงมีทั้งหมด12เส้นเช่นเดียวกันนะครับก็จะใช้เท่ากับ12นะครับคูณ25นะครับ12คูณ25มันจะได้เท่ากับ300เท่ากับข้างบนเลยนะครับ300เซนติเมตรนะครับดังนั้นนะครับเราก็นำข้อมูลทั้ง3ขอบเนี่ยทั้งรอบนอกรอบกลางรอบในมาบวกรวมกันให้หมดเลย ก็จะเป็น300บวก150แล้วก็300เพราะฉะนั้นแล้วทองเหลืองที่เราต้องใช้ จะได้ทั้งหมดนะครับ750เซนติเมตรนั่นเองนะครับก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบนะครับการสอนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ